ก็ สวัสดีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์อีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เมื่อวานก็ เมื่อวานก็ไป ทำ ทำโอทีมานะเพื่อนๆเมื่อวานไม่ได้หยุดนะเมื่อวานก็ <coughs> พาเจ้านายไปเที่ยวเนาะที่ อ่าหลายที่เหมือนกันนะครับเพื่อนเมื่อวานก็ ไปอะไรนะมีงานฮาโลวีนเนาะ แล้วก็เมื่อวานก็อ่า ตอนเย็นอ่าตอนเช้าขับรถไปนะตอนเย็นก็ว่าจะวิ่งรถ เลิกงานก็ว่าจะวิ่งรถหารายได้เสริมซะหน่อย แล้วก็เมื่อวานนี่โอ้โห <laughs> ถึงขนาดว่าต้อง ตีรถเปล่ากลับบ้านเลยครับเพื่อนเพราะว่าราคา ราคาที่อ่าเด้งมาแต่ละงานเนาะ เปิด รับงานอยู่ที่คอนโดเจ้านายเนาะ แถวตรงอ่าอะไรนะ สุขุมวิทสามสิบเก้าเนาะราคาก็แบบโอ้โห เริ่มต้นที่ ห้าสิบบาทนะครับเพื่อน <laughs> ห้าสิบบาทหกสิบบาท ไม่ถึงร้อยเลยท่านเพื่อนราคาแต่ละเจ้าที่ที่แบบว่าลูกค้าเรียกมานะแล้วก็จุดส่งก็ หนึ่งจุดก็มีสองจุดก็มีแต่ว่าราคานี่แบบโอ้โห ย่ำแย่มากเมื่อวานก็เลยต้อง ไม่ไหวครับปักหมุดกลับบ้าน แต่ว่าปักหมุดกลับบ้านเมื่อวานก็ไม่มีงานนะครับเพื่อนเงียบ ก็เลยวิ่งรอที่คอนโดเจ้านายประมาณสัก สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะไม่มีงานก็เลยแบบวิ่งล้อๆล้อๆมานะ ปักหมุดกลับบ้านมาก็วิ่งมาถึงแถวบ้านนะครับก็มีงานเรียกมานะไปส่งที่ศาลายา แต่ว่าเรียกมาปุ๊บก็ <laughs> ลูกค้าก็กดยกเลิกไปเลยก็คือไม่ได้งาน แต่ว่าราคาก็ไม่ใช่ได้ดีเท่าไหร่นะเพื่อนก็ เมื่อวานถือว่าราคา แย่มากเลยครับราคาแบบโอ้โหรับไม่ไหวครับเพื่อน ถึงขนาดว่า ถ้าจะวิ่งนี่คือ คงเหนื่อยน่าดูนะเพราะว่า ราคาแบบสี่สิบห้าสิบบาทถึงแม้ว่ามันจะไปส่งใกล้ครับเพื่อนไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะ ก็ประมาณสักอ่า กี่โลอะโลหนึ่งสองโลมะประมาณนี้หรือเปล่า ก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่นะเพราะว่าเห็นราคาแล้วก็ รับไม่ไหวครับเพื่อน ไปรับไปส่งด้วยได้สี่สิบห้าสิบบาทนะได้ลูกค้าเจ้าหนึ่งใช้เวลาส่ง สิบนาทีสิบห้านาทีได้สี่สิบห้าสิบบาท รู้สึกว่ามันเหมือน ราคามันแย่เกินไปครับเพื่อนเมื่อวานก็เลยไม่ได้วิ่งเลย แล้วก็เกริ่นมายาว <laughs> วันนี้ก็เลยแบบว่าจะไปลอง ไปลองวัดดวงอีกสักทีนะครับเพื่อนวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ คือปกติแล้ววันอาทิตย์ก็ คิดว่าราคาน่าจะ ดีกว่าวันเสาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อน คือช่วงนี้นี่ ราคามัน มันถูกมากเลยครับถูกจนถึงขนาดว่า ออกไปวิ่งนี่ก็แทบจะไม่ค่อยคุ้มค่าเลยรถน้ำมันนะ ก็รถไฟฟ้าหรือว่ารถที่ใช้แก๊สนี่ จะพอได้กำไรกันมั่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ใครที่มีลู่ทางหรือแนวทางการวิ่งก็ สู้ๆกันไปนะครับเพื่อนผมก็ ก็วิ่งได้เท่าที่วิ่งครับเพื่อนวิ่งไม่ไหวก็ก็คงต้องแบบ วิ่งไม่ไหวก็ไม่วิ่งครับเพื่อน <laughs> มันถูกเกินก็มันไม่ไหวจริงนะรับไม่ไหวจริง ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับเพื่อนก็ไปตั้งหลักรอแถวแถวปั๊ม บางจากนะ เผื่อจะมีงานวิ่งเข้าเมืองหรือว่าอะไร ก็ถ้าเริ่มต้นหลักร้อยก็ยังโอเคอยู่นะเพื่อนถ้าเริ่มต้นนี่ ราคาหลักสิบนี่ก็ อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รู้ว่าจะย่ำแย่เหมือนเมื่อวานหรือเปล่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลุยกัน เออ ส่งลูกค้า เจ้าแรกเรียบร้อยครับเพื่อนก็จอดรอที่ปั๊ม จอดรอที่ปั๊มประมาณสัก สิบนาทีได้ไหมสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะ ก็มีลูกค้าเรียกมาส่งแถวแถวอะไรนะ พระปิ่นเกล้าเนาะมา มาดูวันนี้ลูกค้าบอกว่ามีอะไรนะครับมีอ่า ประเพณีเอ้ยไม่ใช่ประเพณีเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ อ่ามาดูมาดูเรือเนาะมาดูเรือ เรือพายนะเรือพายพัดอ่า เรือพายเรืออะไรนะ ผมก็ไม่เคยมาดูเหมือนกันครับ <laughs> มาดูเรือนะมาดูเรือแล้วกัน ที่แถวอ่า สะพานพระปิ่นเกล้าเนาะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวไป ต้องแตงต้องแตงจอดรอแถวแถว แถวละแวกนี้แหละครับเพื่อนเผื่อมีลูกค้า เรียกไปต่อนะเพราะว่าแถวละแวกปิ่นเกล้านี้ก็น่าจะมี คอนโดคอนโดเยอะอยู่เหมือนกันแถวปิ่นเกล้าแถวพระรามแปด ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ น่าจะช่วงบ่ายผมว่า
อีกห้าสิบเมตร
โอ้โห
เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่หนึ่งไปยังถนนพระนเรศวรมหาราช
อ่ะวิ่งผิดทางไม่เป็นไร
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เพื่อน <laughs> จะกลับไปรับลูกค้าที่ อะไรนะลาดพร้าวเนาะแล้วก็ เลี้ยวไม่ถูกนะเพื่อน <laughs> ไม่รู้ว่าเลี้ยวตรงไหน <laughs> งงไงฮะแยก เขาเรียกอะไรนะแยกไอ้ตรงอะไรเนี่ยทางที่จะไปลาดพร้าวเนี่ยจากแถวจตุจักรมาเนี่ย งงขนาดขับรถมาตั้งเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะเพื่อนยังงงเลย <laughs> เลี้ยวผิดเลี้ยวถูก ราคาก็โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะแซบเลยครับเพื่อนห้าสิบบาท ไปรับ กี่กิโลเนี่ย ไปรับสองกิโล แล้วก็มาส่งที่เซ็นทรัลลาดพร้าวห้าสิบบาท แต่มันก็ไม่ได้ไกลหรอกครับเพื่อนประมาณกิโลนึงนี่แต่มั้ง จากจุดที่จุดที่ผมอยู่จุดที่รับลูกค้าแล้วก็มาส่งที่เซ็นทรัลนะ แต่ว่า แต่ว่าผมหลงทางครับเพื่อนไปวนไปวนอยู่ไอ้ตรงวงเวียนเมื่อกี้ จริงๆก็จะไม่อยากจะรับหรอกครับเพื่อนเพราะว่า มันถูกเกินนะแต่ว่า เออพอดีว่าไม่เห็นมันได้เพชรไงลองมาดูซิ แบบว่าถ้าใครเป็นสายเก็บอินเก็บเพชรก็น่าจะชอบนะ สี่สิบบาทห้าสิบบาทนะเพราะว่ามันถูกอะราคามันถูกก็ส่งใกล้นะ แล้วก็ วันนี้รถมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะเพื่อนพอวิ่งได้อยู่นะ โอ้ยงงงงงง น่าจะเป็นคอนโดแล้วกันเพื่อน <laughs> ราคาแบบ กระจุงกระจิ้งมากเลยนะ <laughs> ทุกวันนี้ใครวิ่งก็ทำใจนะเพื่อนนะ <laughs> ผมก็ว่าจะไม่อยากจะรับหรอกครับเพื่อนเมื่อกี้มันมันมันถูกนะแต่ว่า ยังไงอะคือแบบ เอ๊ะอันนี้หรือเปล่า สี่สิบเมตร ไม่ใช่ตรงนี้หรอมันได้เข้าด้านข้างเหรอ รีเจนซี่บันดีไทย อ้าว แล้วคอนโดมันเข้าตรงไหนอะ อ๋อ อยู่ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวไปรับลูกค้าครับเพื่อนเป็นนะ ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับเพื่อน มาเร็วเคมเร็วห้าสิบบาท ก็บวกระยะทางไปกลับก็น่าจะประมาณสักอ่า <laughs> เกือบสี่กิโลหรือเปล่าเพื่อน <laughs> สี่กิโลห้าสิบบาท กระจุงกระจิงจังเลย จริงๆก็ไม่อยากจะรับเท่าไหร่นะครับเพื่อนแต่ว่าเคลียร์มาสามงานแล้วเนาะถ้าไม่รับนี่จะโดนบล็อกแป๊บหนึ่งนะ ก็เลยรับไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเคลียร์กันใหม่เอาเอาหลักร้อยอ่าสองร้อยครับเพื่อนโอ้โห ธรรมศาสตร์เลยเหรอ โอเคสองร้อยกว่า ที่ไหน สองนาที อยู่ที่ไหนครับ เลี้ยวขวา อ่ะเดี๋ยวไปรับลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งครับเพื่อนแล้วก็ไปส่งที่ มหาลัยธรรมศาสตร์สองร้อยกว่าบาท ยังไม่ได้ดูเลยนะเพื่อนธรรมศาสตร์ไหนเนี่ยธรรมศาสตร์รังสิตหรือเปล่า ถ้าธรรมศาสตร์รังสิตสองร้อยนี่ <laughs> หน้ามืดเลยนะครับผม <laughs> ถึงกับอึ้งเลยนะ <laughs> เดี๋ยวดูกันสิว่าธรรมศาสตร์ไหน เห็นแต่ธรรมศาสตร์นะแต่ว่าไม่รู้ว่าธรรมศาสตร์ไหน เอ้ย มหาลัยธรรมศาสตร์โอ้โหรังสิตครับเพื่อน ตายแล้วมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตสองร้อยโอ้โหจากเซ็นทรัลลาดพร้าว จะหน้ามืดไหมเนี่ยผม ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยน่าจะเลยอ่าอะไรนะ เลย เลยอะไรครับเพื่อนเลยฟิวเจอร์ไปอีกเนาะ โอ้โห กี่กิโลเนี่ย กับราคาสองร้อย อ่า เอานะเพื่อนนะ รับมาแล้วก็รับชะตากรรมไป ไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ว่า จากนี่ไปมหาลัยธรรมศาสตร์ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบกว่ากิโลน่าจะได้อยู่นะยี่สิบ ยี่สิบกิโลยี่สิบสามสิบกิโลถึงไหม เดี๋ยวไปรับลูกค้าถึงจะดูแมป ขึ้นนะว่ามันกี่กิโล เอ้ย ราคาย่ำแย่จังเลย อะไรครับไม่เป็นไร ขับรถเล่น ส่งลูกค้ามากี่เจ้าแล้วก็ไม่รู้ครับเพื่อน ก็ ไอ้เจ้าที่บอกว่าจะไปรังสิตนั่นนะไม่ได้ไปนะครับเพื่อนพอดีว่า หาลูกค้าไม่เจอเนาะแล้วก็ลูกค้ารีบนะครับเพื่อน ลูกค้ารีบก็เลยลูกค้าก็เลยขอยกเลิกเนาะก็เลยไม่ได้ไป ก็ พอถัดจากลูกค้าเจ้านั้นเนาะก็จะจะออกจากที่ อ่าคอนโดลูกค้าแล้วก็ มีลูกค้าเรียกต่อก็ลูกค้าที่คอนโดเดิมนั่นแหละครับเพื่อนเรียกมาแถว แถวจรัญนะ เรียกมาส่งแถวจรัญ โอ้สุวรรณภูมิสามร้อยไปดีไหมเนี่ย อ่ะรับงานสุวรรณภูมิครับเพื่อนแล้วก็ น่าจะได้ตีเปล่ากลับเข้ามาเนาะ เอ๊กดรับไปแล้วด้วยเอาไงดีเนี่ย ถ้ากดยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยสิ อืมที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อน แล้วก็คือแบบไม่ได้ดูนะทีแรก ปาล์มสปริงอยู่ที่ไหน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับห้องโรงแรมครับผม
<laughs> ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งเลยหรือเปล่า map map มันไม่ขึ้นอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
อ๋อ อ๋อพอดีว่าลูกค้าครับเขาจะให้คนขับไปที่เซเว่นก่อนตอนเนี้ยครับเขาให้จองตั๋วเครื่องบินให้สะดวกไหมครับเขาให้เพิ่มพันหนึ่ง
อะไรนะครับ
ใช่เขาจะให้คนขับไปจองตั๋วเครื่องบินให้ก่อนนะสะดวกไหมครับผมลูกค้าเขาให้ติดต่อหาคนขับเขาให้เพิ่มเป็นพันบาท
ไปจองตั๋วเครื่องบิน
ใช่ครับที่เซเว่นครับ
ที่เซเว่น
ใช่ครับ
อ๋อจองตั๋วเครื่องบินที่เซเว่นอ้าวแล้ว booking ไงครับ
อ๋อเดี๋ยวถึงเซเว่นแล้วโทรมาผมจะคุยกับพนักงานเซเว่นให้ครับ
อ๋อได้ได้แต่เขาเป็นคนโอนเงินจ่ายเองใช่ปะ
เอ่อค่าตั๋วนี่คือต้องสำรองจ่ายไปก่อนตรงนี้สะดวกไหมครับโรงแรมรับประกันให้ครับผมตามนี้ตามจะมี
อ๋อ ไม่ไม่สะดวกครับไม่สะดวก ลูกค้าต้องจ่ายเอง ที่ลืม ลืมปิดกล้องนะครับเพื่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียง เสียงเข้ามาหรือเปล่านะครับเพื่อนเสียงไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินกันหรือเปล่านะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือมีงานหนึ่งเนาะเรียกไป สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพื่อนแล้วก็ อ่า เป็น เหตุการณ์เคสแปลกๆนะครับเพื่อนเคสเคสแบบนี้เพื่อนๆต้องระวังนะ ก็คือถ้าถ้าได้ฟังกันเมื่อกี้เนาะถ้าถ้าผมแบบ อ่าที่พูดกับลูกค้าไปเนาะก็คือเหมือนกับว่า เรียกรถไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ แล้วก็มีการบอกว่าลูกค้าเนี่ยจะให้ไป จองตั๋วเครื่องบินให้ก่อน จองตั๋วเครื่องบินเนาะแล้วก็ให้เราเนี่ยสำรองเงินสำรองเงินจ่ายไปก่อน อ่าสำรองสำรองเงินออกไปก่อนนะครับเพื่อน คือผมก็เลยบอกว่าไอ้ไอ้นี้ไม่ได้นะครับคือ ถ้าสำรองเงินเนี่ยมันมันไม่ใช่ละ หรือว่าอาจจะใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปก่อนเขาก็เลยกดยกเลิกไปเนาะ คือเคสแบบนี้ผมว่ามัน มันแปลกๆครับเพื่อนคือปกติถ้าคุณ อ่าจองตั๋ว จองตั๋วนี่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องจ่ายที่เซเว่นก็ได้นะครับเพื่อนคือแอป แอปของใช้แอปธนาคารหรือว่าโรงแรมเนี่ยจะไม่มีแบบ <laughs> ลู่ทางในการจ่ายตั๋วเครื่องบินเลยเหรอผมก็แบบเออ เคสแบบนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกที่แบบว่า หลอกกันนะหลอก หลอกให้เราแบบ ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ถือว่าเป็นเคสแบบเออแปลกประหลาดดีเหมือนกันนะแต่พอเราบอกว่าไม่โอนนี่ก็กดยกเลิกไปเลยเนาะ เออผมก็มีงานแบบนี้ด้วย <laughs> ก็ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้หลงหลงมาแถวไหนครับลูกครับเพื่อนพอดีว่ามีลูกค้าเรียกแล้วก็ไปส่งที่เมเจอร์เนาะ แล้วก็ราคาก็โอ้โห ราคาถูกมากเลยครับเพื่อนแล้วก็โอ้โหไปไกลเลยนะหลุดไปไกลเลย ไปรับแถวสวนผัก แล้วก็ จริงๆอ่ะก็อยากจะกดยกเลิกงานนะครับเพื่อนแต่ว่า พอดีว่าไอ้ incentive อ่ะ incentive ที่ที่ผมสะสมมามัน มันจะได้ครบแล้วเนาะคือถ้าถ้าเราสะสมได้ครบเนี่ยมันก็จะได้เงิน ได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะก็เลยแบบเออไม่อยากยกเลิก <laughs> ก็ยอมแบบ ยอมไปรับลูกค้านะแล้วก็แบบโอ้ไปไกลด้วยเกือบสี่กิโล <laughs> ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ว่าก็ เออผิดพลาดนะครับเพื่อนเพราะว่า มัวแต่คุยกับลูกค้าเจ้านั้นนะที่บอกว่าจะไปเซเว่นอะไรนะ อ้าวลูกค้ายกเลิกไปแล้วนะครับเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไรครับถ้าลูกค้ายกเลิกเองนี่เราไม่เสียนะ <laughs> มันหลงมาไกลครับเพื่อนก็ไม่ได้โทรบอกลูกค้านะ โอเคครับเพื่อนก็อาจจะ พอๆแล้วครับวันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะห้าร้อยห้าร้อยนิดๆนี่แหละ <laughs> น่าจะได้หาลูกค้าสักเจ้าหนึ่งก็น่าจะพอละน่าจะเข้าบ้านละเพราะน้ำมันจะหมดด้วยไม่ได้เติมน้ำมันด้วยครับวันนี้แล้วก็จะ ไปแวะหาอะไรกินซะหน่อย ว่าวันนี้ก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว <laughs> ถ้าคนไหนแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็มา คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนมาเล่าสู่กันฟังบ้าง จะได้เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆแต่ละคนนะว่า เออมันมี มันมีเคสแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ โอเคครับผม เออปักกลับบ้านแล้วครับเพื่อนบ่ายสองละ พอแล้วครับวันนี้ได้มาหกร้อย แล้วก็ปักหมุดกลับบ้านนะไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าเรียกอีกหรือเปล่า แล้วก็วิ่งเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยนะวิ่งเส้น เส้นบรมไปเผื่อมีลูกค้าเรียกไปทางฝั่งศาลายา ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับพอแล้ววันนี้ ก็กลับไปพักผ่อนมั่งเมื่อวานก็ทำงานทั้งวัน เก็บแรงไว้ วันจันทร์ <laughs> แต่ว่า